ท่านผู้ชมคะอันนี้ก็เป็น ทางที่จะเดินเข้าสวนกันนะคะ ร่มรื่นมาก ร่มรื่นมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม สวนสาธารณะที่นี่นะคะก็ถือว่าเป็น ปอดของชาวฝรั่งเศสเลยนะคะเพราะว่า ทุกคนก็จะให้ความสำคัญนะคะจะมา พักผ่อนนะคะ มาออกกำลังกายมาปิกนิกนะคะ ยิ่งถ้าวันหยุดนี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะท่านผู้ชมคนเยอะมาก ท่านผู้ชมคะและอันนี้ก็เป็น วัดเขมรนะคะท่านผู้ชม ซึ่งคนไทยที่นี่นะคะก็จะมาเขาเรียกว่าอะไรมาไหว้พระมาทำบุญที่นี่เหมือนกัน นะคะ นี่เวลามีเทศกาลต่างๆนะคะก็จะมี คนไทยนะคะนำสินค้าไทยๆมาขายที่นี่นะคะแต่ว่าช่วงนี้ก็อย่างที่บอกโควิดนะคะก็ปิดไม่เปิดให้ คนไทยหรือว่าประชาชน ทั่วๆไปเข้านะคะก็จะปิด อันนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบๆหน้าวัดนะคะ นี่ค่ะ ร่มรื่นมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม คะบังเอิญเรามาเจอห่านคู่หนึ่งนะคะท่านผู้ชมแล้วก็มี ลูกเขานะคะอยู่ตัวหนึ่งแต่ว่าท่านผู้ชมสังเกตนะคะว่าด้านบนตัวห่านนะคะจะมีลูกเขาอยู่ด้านบนนะคะท่านผู้ชม เห็นไหมคะตัวหลังอะค่ะ จะมีลูกเขาอยู่ด้านบนบนตัวนะคะ ไอ้ตัวนี้ไม่ค่อยไว้ใจค่ะกลัว ท่านผู้ชมสังเกตนะ <laughs> อยากให้ลูกเขาโผล่หัวมาจังเลยนะผู้ชมเห็นไหม เห็นไหมคะท่านผู้ชมเขาจะมีลูกตัวนึงอยู่บนตัวเขา เราจะติดตามเขาไปถึงไหนทางตันแล้วค่ะท่านผู้ชมอันนี้คือบ้านของเขา ท่านผู้ชมคะ นี่ บ้านของห่าน เขากำลัง ว่ายกลับมาหาบ้านของเขาค่ะท่านผู้ชม เราต้องแอบค่ะท่านผู้ชมเราต้องแอบ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมียนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าปีกเขาเหมือนเขาเปิดให้ลูกเขาขึ้นไปอยู่ทางด้านบนนะคะตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมีย ที่เขาอยู่ตรงนี้นานๆเพราะว่าตรงนี้มีบ้านเขานะคะท่านผู้ชมตรงนี้เป็นบ้านเขาเพราะนัทเห็นมีไข่แล้วก็มีรอยเปลือกไข่นะคะที่เขาคลอดลูกตรงนี้นะคะ ทางเจ้าหน้าที่ก็กั้นไว้นะคะไม่ให้เข้าไป แต่ว่าเราก็นะคะ ยังรบกวนอยู่แต่อันนี้ไม่เป็นไร <laughs> คลอดแล้ว เดี๋ยวนะจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปพายเรือเล่นกัน บงชู สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะมีนัทที่ปารีสค่ะ ทางช่อง YouTube Channel นะคะช่องที่จะทำให้ท่านผู้ชมมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะและก็สนุกเพลิดเพลินไปกับนัทที่นี่ค่ะมีนัทที่ปารีสค่ะ และวันนี้นะคะท่านผู้ชมนัทก็พาท่านผู้ชมนะคะมาเที่ยวสวนสาธารณะอีกแห่งหนึ่งในปารีสนะคะเรียกได้ว่าเป็นปอดกลางใจเมืองนะคะในปารีสเลยทีเดียวนะคะก็ อย่าง EP ที่แล้วนะคะอย่างที่นัทเคย ได้พูดไปแล้วนะคะก็คือ ชาวฝรั่งเศสที่นี่นะคะเขาก็จะ ให้ความสำคัญนะคะในการที่จะออกมา เดินเล่นมาปิกนิกมาออกกำลังกายกันที่นี่นะคะแล้วก็ที่นี่นะคะ Bois de Vincennes ค่ะท่านผู้ชมก็จะเป็นสถานที่อีกสถานที่หนึ่งนะคะที่ นี่ค่ะมี สัตว์ต่างๆเต็มไปหมดเลยค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้นัทจะพาท่านผู้ชมมาให้อาหารพวกเขากันนะคะเดี๋ยวเรามาดูซิว่า พวกเขาจะมากินอาหารที่นัทเอามาให้หรือเปล่า โอ้บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม รู้สึกว่า เราได้ หายใจเอาอากาศที่บริสุทธิ์ลงไปในปอดของเรานะคะ ด้วยระยะเวลา ที่มันรู้สึกว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ มันไม่ได้เดินทางไปไหนเลยนะคะอยู่แต่กับบ้านออกไปซื้อของนะคะ แต่ว่าวันนี้ได้ออกมาอยู่บรรยากาศที่สดชื่นร่มรื่นนะคะ ได้เจอ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสัตว์เลี้ยงมากมายที่อยู่ในสวนแห่งนี้ รู้สึกว่ามันเป็น อาหารตา อาหารใจ นะคะทำให้เรารู้สึกว่าเราได้เติมพลัง อ้าว มาออกันเลย พี่ออนแดดไม่มีแล้วอะ เอ้า ไป ฮะ โอ้กลัวมันกระโดดกลัวมันกระโดดมางับที่มือมากเลย <laughs> พอแล้ว ตอนนี้เป็ดห่านกำลังล้อมเรืออยู่ เอาอาหารให้มัน มาล้อมกันอาหารหมดแล้ว <laughs> อาหารหมดแล้ว ตอนนี้มาลายล้อมกันเต็มไปหมดเลย นัทเนี่ยเติบโตมากับแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ อยู่กับยาย พ่อกับแม่ก็ไปทำงานชลประทานนะคะ ตั้งแต่เด็กเนี่ยก็ ทำอะไรเองมาตั้งแต่เด็กเพราะว่าต้องช่วยยาย ยายก็จะเป็นคนสอนนะคะ สมัยเด็กๆก็ยอมรับว่าเรา ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ แต่พอวันหนึ่งที่เราโตขึ้นเราก็รู้ว่าสิ่งที่ยายสอนเนี่ยมันพอวันหนึ่งที่เราโตขึ้นมาเนี่ยมันก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันก็คือดีสำหรับเรา พอเรามาอยู่ที่ต่างประเทศนะคะ เราก็สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ ท่านผู้ชมนัทต้องหาแวะเข้าตลิ่งก่อนค่ะ ไม่งั้น เราจะ ไปที่ไหนกันก็ไม่รู้นะคะ ตอนนี้นัทเจอขยะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวนัทจะขอเก็บขยะก่อนนะ มานี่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 เจ้ามานี่ ฉันจะเก็บเจ้าไปทิ้ง มานี่ ได้แล้ว เอา ทำไงล่ะทีนี้ เดี๋ยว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 เรืออย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป นัทเนี่ยเป็นคนที่ชอบน้ำมากๆนะคะ เพราะว่า บ้านติดแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เรือล่มบ่อยก็มี บางทีก็โดนไม้พายายตีหัวก็มีนะคะ บางทีพี่ชายก็ชอบแกล้ง โคลงเคงเรือให้เรือคว่ำแล้วก็ว่ายน้ำกัน เยอะค่ะ เยอะเป็นเด็กแม่น้ำชอบว่ายน้ำ เราโดนปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กค่ะ ก็คือ เราอยู่กับยายเนาะพ่อแม่ก็ต้องออกไปทำมาหากินนะคะ ที่กรุงเท ฉะนั้นเวลาที่เราอยู่กับยายเนี่ยเราก็จะได้อะไรจากยายเยอะมากๆเลย วันนี้อยากขอบคุณเขาอยากขอบคุณเขา ในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เขาได้สั่งสอนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำกับข้าวนะคะ งานบ้านงานเรือนบางทีเคยนึกโมโหเหมือนกันว่าเอ้ยทำไมเราต้องทำคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เราเป็นผู้หญิงคนเดียวในบ้านนะคะแล้วก็มีพี่ชาย ตอนนั้นยังไม่มีน้องสาวนะคะก็ต้องมาเป็นคนที่รีดผ้าหุงข้าวต้องตื่นแต่เช้านะคะลุกขึ้นมาช่วยยายทำกับข้าวนะคะ หาบน้ำ คือ ถามว่ามันลำบากไหมในณตอนนั้นสำหรับเราเราก็ว่าเราลำบากเนาะเราก็อยากจะนอนตื่นสายๆอะไรอย่างเงี้ย เวลาที่ถึง วันลอยกระทงนะคะ ยายก็จะพาพายเรือ ไปเก็บกระทงนะคะซึ่งในกระทงอ่ะก็จะมีตังอยู่ในนั้นเราก็จะไปเก็บกระทงกันนะคะ ก็จะมียายมีพี่ชายแล้วก็มีตัวนัทเอง พายเรือเก็บกระทงพอเราลอยกระทงเสร็จนี้ดึกๆเราก็เอาละค่ะ เริ่มละค่ะเก็บกระทง เราก็จะเจอเงินในกระทงกันก็มีความสุข ท่านผู้ชมคะ อันนี้ตอนนี้นะคะกล้ามแขนมันขึ้นเป็นมัดๆแล้วค่ะท่านผู้ชม นัทมาใช้ชีวิตอยู่ที่ ประเทศฝรั่งเศสนี่ก็ ได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะนะคะ ก็ถือว่ามันก็เป็น ประสบการณ์อย่างหนึ่ง ในชีวิตนะคะท่านผู้ชมคะเราเจอปลาค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเอาอาหารให้ปลากันเดี๋ยวนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเราเอาทางไหนดีเอาทางนี้ดีไหม เดี๋ยวนะคะเราเจอปลาค่ะ เยอะมาก แต่ว่าเขาจะกินไหมอ่ะ เดี๋ยวนะ ไปไหนหมดแล้ว ปลาไปไหนหมดแล้ว เป็นไงคะท่านผู้ชม สวยงามไหมคะ บรรยากาศในสวนสาธารณะแห่งนี้นะคะ Bois de Vincennes นะคะ ที่นี่ก็จะเป็นปอดของชาวปารีสอีกที่หนึ่งนะคะ ที่สวยงามแล้วก็ร่มรื่นเลยทีเดียวนะคะ ก็เป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่อีกที่หนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นที่ที่คนไทยจะมาชุมนุม มา นัดพบปะสังสรรค์นะคะ ปิกนิกกันที่นี่นะคะ แล้ววันนี้ก็บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ นัดก็มาเก็บภาพสวยๆ บรรยากาศดีๆของสวนที่นี่ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ นี่ เรานี่มาพายเรือคนเดียวด้วยค่ะ โชคดีที่ว่าบังเอิญเป็นคนที่พายเรือเป็นอยู่แล้วนะคะ ลูกแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ การใช้ชีวิตในต่างแดนนะคะท่านผู้ชมมันก็ ไม่ได้ง่ายหรือว่าสวยหรูเหมือนอย่างที่ทุกคนเข้าใจนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่า เราต้องไปเจอกับอะไรบ้างนะคะ ฉะนั้นเนี่ยการที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยมันไม่สามารถตัดสินได้ว่าอุ๊ยการอยู่ต่างประเทศแล้วจะต้องสุขสบาย มันก็ไม่เสมอไปนะคะ ฉะนั้น การใช้ชีวิตต่างประเทศเนี่ยบางคนก็คือแบบอุ๊ยอยากมาใช้ชีวิตในต่างประเทศมากเลย ถ้าโอเค คุณโชคดีนะคะ โชคดีเจอสามีรวย อันนี้ก็อีกกรณีหนึ่งนะคะ แต่ว่า คนไทยที่ได้มาแต่งงานกับ ชาวฝรั่งเศสที่นี่นะคะ พอทุกคนมาถึงที่นี่ทุกคนก็รู้ว่า คือทุกคนไม่อยากอยู่เฉยอะนะคะ ในเมื่อทุกคนมีโอกาสมาอยู่ที่นี่แล้วนะคะ ทุกคนก็มองหา งานนะคะ เพื่อสร้างรายได้ของตัวเองนะคะ ซึ่งนั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเขามาอยู่แล้วเขาลำบากนะคะท่านผู้ชม แต่เขามาอยู่แล้วเขามีความรู้สึกว่าเขาอยากฉวยโอกาสณตอนนี้หารายได้นะคะ เป็นรายได้พิเศษหรือว่ารายได้เพื่อครอบครัวนะคะ ฉะนั้นเนี่ยการ ที่เราอาศัยอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าอุ๊ยจะมีแฟนฝรั่งแล้วคือจะต้องรวยสุขสบายบางคนเขาก็สุขสบายนะท่านผู้ชม แต่ว่าเขาก็รักในงานที่เขาจะทำนะคะ เขาก็ไม่ชอบที่จะอยู่เฉยๆนะคะ บางทีเราก็ จะไปยึดติดหรือว่าตัดสินใครเนี่ย บางทีเนี่ยถ้าเราไม่ได้มาเจอหรือว่ามาอยู่ด้วยตัวเองบางทีเราก็ไม่รู้หรอกนะคะ ค่ะ ท่านผู้ชมเห็นด้านหลังไหมคะ มืดมาแล้วค่ะ เตรียมเพ่นกันนะคะท่านผู้ชม ฝนเริ่มจะมาแล้วค่ะ สภาพ อากาศนะคะ ที่ปารีสค่ะ ก็จะประมาณว่า วันนี้ฝนตกพรุ่งนี้แดดออก มะรืนมีลมแรงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะไม่มีอะไรแน่นอน กราบขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆคนนะคะ ที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นัทมาโดยตลอดนะคะ และนัทก็หวังว่านัทก็จะพัฒนาฝีมือนะคะ แล้วก็จะ นำเสนอสาระดีๆ ให้ดีมากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็ เป็นช่วงที่นัทก็เพิ่งทำนะคะ ครั้งแรกนะคะท่านผู้ชมก็ยังลองผิดลองถูกยังมองหามุมกล้องนะคะ จังหวะต่างๆในการที่จะ ตัดต่อออกมาให้มัน สวยที่สุดนะคะ และสาระของ EP นี้นะคะท่านผู้ชม ก็คือเรื่อง การหา คู่ในเว็บไซต์ค่ะ